ถ้าใช้สิทธิ์กัน ทุกท่านแล้วผม ขอปิดการ ลงคะแนนนะครับ เจ้าหน้าที่แสดงผลครับ
ท่านเป็นกระเทยยืนอยู่ตรงนี้นะคะท่านเป็นธรรมชาติค่ะท่านเป็นวิทยาศาสตร์ที่มีลมหายใจกระเทย LGBT ที่ชุมนุมเข้ามาวันนี้เป็นวิทยาศาสตร์ค่ะเพราะเรามีลมหายใจแต่คนที่ยืนข้างๆท่านเป็นเพื่อนท่านท่านกลับไม่ยอมรับและมองว่าพวกเขาผิดธรรมชาติ
จำนวนผู้ลงมติ 406 ท่านเห็นด้วย 210 ท่านบวกอีก 2 เป็น 212 ท่าน เป็นนั้นว่าที่ประชุมมีมติรับหลักการแห่งร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ
วินาทีที่เห็นสกอร์ก็คือ จริงเหรอ ครูคิดว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ใช่ค่ะ ครูคิดว่ามันเป็นเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตครู ครูรู้สึกถึง ประชาชน LGBT ทุกหน้าทุกตาที่ครูเคยเจอและเขารอกฎหมายนี้และเขาก็คงจะรู้สึกไม่ต่างจากครูค่ะ มันเกิดในเรื่องของความหวัง มันเกิดในเรื่องของการยอมรับ มันเกิดในเรื่องของเสียงของประชาชนสำคัญอย่างที่ประเทศนี้ไม่เคยเกิดขึ้น สมรสเท่าเทียมมันเป็นความสำเร็จของประชาชนทุกคนนะฮะ ครูบอกเสมอเลยว่า มันไม่ได้เป็นเรื่องของพรรคก้าวไกลหรือเรื่องพรรคใดพรรคหนึ่งมันเป็นเรื่องที่เราเป็นผู้แทนราษฎรแล้วเราได้ทำหน้าที่เพื่อเขาค่ะ
ครับวันนี้พอสมควรแล้วมั้งครับ ขอปิดประชุมครับขอบคุณครับ